ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MachineCode นะครับ ช่องที่สอนและให้ความรู้เกี่ยวกับการเขียนโค้ด EA ในคลิปนี้เราจะใช้คำสั่งเพื่อดูค่าตัวแปรที่เราเก็บค่าเอาไว้นะครับ ดูว่ามันตรงกับที่เราต้องการหรือไม่ ซึ่งเราสามารถสั่งให้มันแสดงออกมาในกราฟได้ด้วยคำสั่งหลายแบบนะครับ มันจะแสดงออกมาได้หลายรูปแบบเลย แล้วแต่ที่เราจะต้องการหรือว่าเราถนัดแบบไหนนะครับคำสั่งแรก alert ผมจะให้มันแสดงค่าตัว b นะครับ alert แล้วก็เรากด compile ไป ทีนี้เรากลับไปที่ mt4 นะครับ เปิดกราฟขึ้นมา แล้วก็เราสามารถเลือกตัวนี้ พอเรา compile มันไม่มี error มันจะขึ้นเป็นชื่อของ EA อยู่ในโหมดของ Expert Advisor เราก็ถ้ามันปิดอยู่เราก็กดบวกเปิดออกมา แล้วก็เลื่อนหาตัวชื่อที่เราตั้งชื่อเอาไว้นะครับ จากนั้นเราก็คลิกค้างเอาไว้แล้วก็ลากมาที่กราฟได้เลย ปล่อยมันจะขึ้นมาให้เราเช็ครายละเอียดของ EA เรายังไม่ได้ใส่อะไรก็กดตกลงได้เลยคำสั่ง alert มันจะโชว์ขึ้นมาเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ เราก็เช็คดูว่ามันทำงานถูกต้องอย่างที่เราใส่เอาไว้หรือไม่ alert เนี่ยมันจะขึ้นมา อย่างนี้แปลว่าเยอะแยะเลยเพราะว่าผมใส่คำสั่ง while ให้มันวน loop A เช็ค 10 รอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ค่าแปลว่ามันทำงานถูกต้องนะครับ การที่เราจะเอาตัว EA ออกเราสามารถคลิกขวาเลือก Expert Advisor แล้วก็ remove หรือเอาออกได้เลย อย่างนี้ แล้วก็ปิดหน้าต่างตรงนี้ไปได้คำสั่งต่อไปผมจะเปลี่ยนตัวนี้เป็น comment ต์ไปก่อน การใส่ตัวเครื่องหมายหาร 2 ครั้ง ตัวนี้มันจะเปลี่ยนบรรทัดนี้ให้กลายเป็น comment ต์ก็คือตัวระบบโปรแกรมจะไม่เข้ามาคำนวณในโค้ดบรรทัดนี้ จะเห็นเป็นแค่เหมือนคำสั่ง comment ต์คำกำกับความเฉยๆซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับโค้ดนะครับคำสั่งต่อไป comment ต์ผมให้โชว์ตัว B เหมือนกันเลย แบบนี้ กด compile ทีนี้มาลองดูนะครับ comment ต์คืออะไรมันจะทำงานยังไง ลากเข้ามา MachineCode ลากเข้ามาเหมือนเดิมกดตกลง comment ต์เนี่ยมันจะโชว์ค่าตรงนี้ แต่เนื่องจากว่าเมื่อกี้ผมเป็น loop ใช่ไหมครับ นี่เป็น loop ต้องแสดง 10 ค่า แต่ comment ต์มันจะมีบรรทัดเดียว ก็คือแสดงค่าซ้ำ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 ทับไปเรื่อยๆจนกระทั่งออกมาเป็นค่าสุดท้าย ทีนี้มาดูคำสั่งต่อไปที่แสดงค่าได้อีก เปลี่ยนเป็น comment ต์เหมือนเดิมนะครับ printf ผมให้มันแสดงตัว b เหมือนเดิม กด compile ทีนี้มันขึ้นมาให้ number to string การจะเปลี่ยนตัว number ไปเป็นตัว string ก็คือ เราสามารถพิมพ์ตัวคำสั่งนี้ไปได้นะครับ integer to string เราจะเปลี่ยนตัว b นี้ให้มันเป็น string เพื่อว่ามันจะได้ไม่มีการ error ไม่มีการ worning เรามาลองดูอีกทีหนึ่ง กดลากเข้าไป ตกลงคำสั่ง print มันจะมาโชว์ข้างล่างนะครับ ในกรอบข้างล่าง ใน terminal โดยหัวข้อ expert คำสั่งพวกนี้เนี่ยมีประโยชน์ในการเช็คค่าตัวแปรที่เราเก็บเอาไว้ มันสามารถแสดงออกมาเป็นตัว string ก็ได้ เป็นตัวเลขก็ได้ เพื่อเช็คว่าไอ้ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยที่เราสั่งเก็บเอาไว้เนี่ยมันเก็บได้ถูกต้องหรือเปล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Machine Code ด้วยนะครับ สวัสดีครับ